สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อเคนฝันแม่นครับเนาะพ่อเคนสี่งวดซ้อนครับ งวดที่หานี่มาบ่ได้ครับน้ำท่วมหนทางทางมาหน้าพ่อเคนครับเพราะว่าพ่อเคนของเฮานี่เพิ่นนอนอยู่หน้า นอนอยู่หน้าบ่ค่อยได้ขึ้นบ้านครับ รักษาสิ่งของอยู่ตรงหน้านี่แหละครับ เอฟ ซี เบิ่งเขาเบิ่งหยังเนาะ มักจะมีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขครับนี่เจ้าที่อยู่ข้างหลังนี่ครับนี่ เป็นหมู่บ้านร้างครับ เป็นหมู่บ้านร้างเฮี้ยนครับ เอฟ ซี มักจะมีผีผู้เฒ่าออกมาบอกเลขครับ เมื่อคืนนี่ก็มาอีกครับผีผู้เฒ่ามาบอกจ้าจ๊ะว่าสันครับสองโตวครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานี่แตกล่างแตกบนครับ เก้าหก หรือว่าหกหนึ่งครับ เอฟ ซี ตามต่อเนาะไปรับชมรับฟังกับพ่อเคนครับ สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะพ่อเคนสวัสดีค่ะ
บ โอ้ยมาตามด่วนครับ เอฟ ซี บ่ได้มาตามนี่จักงวดล่ะครับทองมีสามดาว สองงวดเนาะ
สอง
ก็หลายงวดอยู่เพราะว่ามาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับเพราะ น้ำท่วมหนทาง เนาะครับพ่อเคนเนาะ
แม่น
น้ำกำลังลดกำลังมาตามได้ครับ อันพ่อเคนงวดที่ผ่านมาได้ตัวใดก็ครับ
อันวัดบ้านมั่งหันบ่
ครับ
มันนั่น หกเก้ากับสิบหกมันน่ะเพิ่นมาบอก
ได้หกเก้าเพิ่นมาบอกหกเก้า
เออ เออ
แล้วก็หนึ่งหก
เออ
คันถามมันกลับหน้ากลับหลังก็ถือว่ามีโชคเนาะพ่อเคนเนาะ
ก็เจ้าก็ไปบอกก็เจ้าก็ก็เจ้าก็ซื้อก็เจ้าก็ได้อยู่
โอ้ยคือเสียดายคักแน่แท้พี่น้อง เอฟซี
ไปไปอันโรงพยาบาลที่เห็นบ่ได้ซื้อ
คุณพ่อเขียนไว้ในกกเสาอยู่น่ะ
ใช้ใช้ใช้เขียนไว้ใช้ครับคุณพ่อ
ค่ะในกกเสา
ไม่มาให้ เอฟซี
นี่
เบิ่งนะ ใช้ใช้อุ้ยบ่กัดบ่ล่ะนี่คุณพ่อ
ว่า
ผมกับเขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นนี่คุณพ่อ
มันแม่ม่านบ่นี่ เดี๋ยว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  บ่ได้มาตามเนาะเนี่ยมัดมาอยู่เด้ครับ
มาอยู่ค่ะ แต่ว่าเขามาบ่ได้น้ำท่วมทาง
โอ้ยนี่เต็มๆเลยตัวนี้ครับ
อืม
ป๊าดตัวเก้าหก
มันคิด อันนั้นจะ
หกเก้าหนึ่งหกหกหนึ่ง
โอ
กลับกันเนาะ
้
ว่า
คุณพ่อ
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ
โอ้เอาตามต่องวดวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพ่อเคนฝันแม่น ที่มีผีอิหยังมาบอกพ่อเคนเนาะเนาะเอาอิหยังครับพ่อเคน
มันก็มาบอกว่าก่อนนี่ก็มาว่าอัน
แม่น แม่นไผครับมาบอก
อันผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ
ผู้เก่าอยู่บ่ครับ
อันน้องผู้เก่าอันน่ะ
โอ้ผู้เก่าครับครับอุ้ยแม่นผู้เก่าแม่นแม่น
มันเออมันก็ นะ
ครับ
มันก็มาบอกกันว่าอัน เจ้าหาเจ้าหาว่าจ้ะ
เศร้าหา
เออ มีสองตัว
สองห้าสองห้า
เออ
ผู้เฒ่าตัวที่เพิ่นอยากได้สารน่ะเนาะครับเนาะ
บ่บ่แม่นเพิ่นบ่ทันบ่บ่มา
บ่ บ่ครับ
ทันเห็นมา
ผู้เฒ่าตัวที่อยากได้ศาลพระภูมิมายังครับ
ยัง
โอ้ยัง แต่ก็อยู่เพิ่นผู้เฒ่าผู้นี้ก็อยู่แถวอันบ้านร้างนำกันนี่ล่ะเนาะ
เออมันอยู่นี่ล่ะมันทันบ่ทันมามี นะเพิ่นก็มาบอกว่าอันเจ้าหาล่ะเอาบอกว่าอันก่อนนี่
เศร้าห้า
เออ
เศร้าห้า
เออก็เลยเออ เอาไปว่า
สองห้าเขียนลงแอดมินเฮาครับ
อืม
สามตัวเพิ่นเว้าตัวไหนล่ะครับคุณพ่อ
บ่บอกสามตัวก็เลยบ่นั่น
เพิ่นบอกแต่สองห้า
สามตัวบ่บอกโอ้ย เสียดายเนาะ
อืม
เพิ่นบอกหางเดียวบ่คะ
เออบอกข้างเดียวตัวนั้นตัวนั้นล่ะพอก็เดียวเลย
แล้วเลย
เออ
โอ้เสียดายเสียดาย
คือตัวนี้อันนี้คือกันนี่ก็บอกทีเดียวเศร้าเลย
อันนี้ผู้ใดมาบอก เก้าหกหกเก้า นี่ครับ กับ หนึ่งหกหกหนึ่ง
ผู้ชาย
ผู้เก่านี่บ่ครับ
แม่นแม่นผู้นี้บ่คะ
เออ
ผู้ที่มาบอกสองห้า
เออพวกผู้ชายนั่นเออ
อืม
อ๋อ ค่ะ
มันมาบอก
เสียดายบ่ได้สามตัว
บอกแล้วเขาก็พาไปกินซี้นนำเขา เขาซอยซี้นจ้ำจุวันไปนำเขา
โอ้
ไปกินนำเขาซอยซี้นซี้นว่ากันสี่คูณห้าโอ้ยไผสิกินได้ว่าซั่น
สี่คูณห้าตอนบักใหญ่เลย
เออกินบ่ได้ดอกของว่าสิสี่เก้าว่าซั่นนี่จำนำเขาคำหนึ่งเขาเอาเหล้ามาให้ปิ๊กปิ๊กหนึ่งเท่านั้น
ครับ ครับ
ก็นี่เช้าก็นี่อันมาเขาก็มาส่งมันจึงเอาไว้อันว่าบอกเลขเขาถือเขาก็ซื้อเนี่ยว่าเลี้ยงเขาว่าจั่งซี้
โอ้ ครับๆ
ความฝันนั่นโอ้ยคือบอกเลขสามตัวเขาว่าบ่ดีเขาบอกสองตัวเท่านี้
ๆ ในความฝันนั่นบอกเลขเขาถูกเขาก็เลยมาซื้อเนื้อมาเลี้ยงเนาะ
สามตัว เออเลี้ยงเขาก็พาเขาไปกินเขาเนี่ยว่ากินไม่เขาไม่กินเขาตอนใหญ่มันตายเดี๋ยว
แสดงว่า มันตอนใหญ่แรงบ่คุณพ่อ
เออโอ้ยของเขาตัดดอกสี่คูณห้าเว้ย
บ่แม่นสิส่ำน้ำพร้าพู้นบ่ครับพู้น
เอ้ยนั่นเดียว
พี้ ๆ ๆ ๆ สี่คูณห้า
ตอนบักใหญ่แหล้วเนาะ
โอ้จ้า อืม
ครับ เนื้องัว
เพิ่นก็มาเพิ่นก็มาบอกกันต่อนี่ล่ะว่าอันนี่ล่ะเจ้าหาเจ้าหาเออ
ซาวห้า
เพิ่น
ซาวห้า
มีหยังเออ
สองห้าห้าสอง กลับกันเนาะพ่อเคนเนาะ กลับกันนำครับ
เออ นั่นล่ะ
อืม ผีผู้เฒ่าผู้หญิงก็บ่มาเลยบ่ครับ
บ่
โอ้
มามาอยู่หั้นพาเพิ่นไปขี่เรือ
พาไปขี่เรือ
เออขี่เรือนั่นสามคนสี่กับของพาไปพาไปไปแล้วขี่เรือไปเรือก็แบเป็นแซงออก
แบะออกเลยเรือนั่นน่ะ
เออน้ำบ่ลึกบัดนี้น้ำบ่เพียงนี่
น้ำเพียงหัวเข่านี่
เออ
ครับ
แบออกเลยว่ะ
สิแปลเป็นเลขตัวใดล่ะผู้หญิงสามคนนี่ครับ ขี่เรือนี่ครับ
ฮะโอ้ยเรือมันก็หาแล้วล่ะ
เรือห้า
อา
เรือห้า
เออ
ครับ
คนเราก็สามคน
ผู้ชะ ผู้หญิงสามคน
สามเออพากันไปสี่กับผู้ฝ่ายกับข้อยนี่ล่ะ
สี่กับคุณพ่อ
เออสี่
อ้าว รวมทั้งหมดเป็นสี่คน
เออ
ชายหนึ่งหญิงสี่ เรือแตกออกไป
อืม
เอาแปลเบิ่งครับ ครับคุณพ่อแปลเบิ่งบาดนี้ แปลสามตัวไปฝาก
แป้ว
เอฟ ซี เบิ่งครับ
แม่นเว้ยแซงเรือมันแม่ก็สิช่วงเปียงก็สิอั่นเป็นอั่นสี่ห้า สี่สามสี่สาม
หือ
มันเป็นสี่สาม อะไร คันนี้โลเออเฮียมันแหม
ห้าสี่สามบ่
สี่สามก็มาก็สิ อันก็สิ อัน ห้า สี่สี่สามกับห้าสอง
สี่สามกับห้าสอง
เอออันนี้ไปยังสันเฮียมันแหวเกินหนึ่ง
ก็อยู่ในนี่ มันแบะออกครึ่งหนึ่งเนาะแนวพ่อเคนก็บ่บ่ถนัดแปลเนาะ
อ่าบอกไปนะนี่จะบอกเป็นคุณบอกเป็นตัวไปโลด
มีแต่เพิ่นบอกเอาเลย ห้าสองมันก็เข้ากันกับสองห้าห้าสองเนาะ
อ่า
แล้วก็สี่สามบ่ครับ
แม่น
แม่น
อ่ะสี่สามเขียนลงแหน่ครับ อ้าวบ่เป็นหยังครับพ่อเคนเพิ่นแปลบ่เป็นเนาะคันถ้า เอฟซีแปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกเนาะครับเนาะพ่อเคนเนาะ
มันยังไป เออ แม่น
อืมส่วนมากมีแต่เพิ่นมาเว้าใส่หูโลด
บอกเป็นตัวโลด
อันนี้เพิ่น กระซิบข้างหูคือเก่าบ่ครับนี่
แต่เพิ่นมาบอกสองห้านี่
เออเพิ่นก็บอก
อ่ะวงกลมไปเลยเน้นๆเลย
เน้นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
สองห้านี่ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกครับพ่อเคน
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลย มีซ้ำนี่ครับขอบคุณครับพ่อเคนครับ
บ่
ขอบคุณค่ะพ่อเคนขอบัคุณค่ะ
สวัสดีคร บ นี่วงกลมไว้ให้ครับอ่ะอ่ะถือถือถือก็ได้ครับ คุณพ่อถือก็ได้ครับสองห้าห้าสองครับ เอฟ ซี แล้วก็เลือกแบะออกจากกันครับพ่อเคนตีให้สี่สามแม่นบ่ครับคุณพ่อ
แม่น
ครับผมเลขสามตัวยังบ่ได้ครับเนาะคันถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานสิติดตามพ่อเคนแบบด่วน เอฟ ซี ถามหาหลายครับเพราะว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่น เข้ามาแล้วจักงวดซ้อนล่ะ บนสิสี่ห้างวดหรือบ่
สามสี่ สี่งวดซ้อน
ครับลืมล่ะสี่งวดเนาะ
ค่ะ
ครับผมมาน้ำท่วมลัดทางพอดีน้ำท่วมเขาอยู่บ่ล่ะครับพ่อเคน
บ่นี่บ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 ่
โอ้ถือว่าโชคดีเนาะน้ำบ่ท่วมเขาครับเอาให้มีโชคใหญ่ครับพ่อเคนของเฮาครับขอบคุณครับพ่อเคนครับ
บ่
กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะนี่สองหาวงกลมไว้ให้แล้ว ตัวรองก็คือสี่สามครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงครับมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ